สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Stallion นะครับ Centaur สองร้อยห้าสิบ Max นะครับผม จัดทรงคาเฟ่สวยๆนะครับ ตูดหมดนะครับ หล่อมากคันนี้ พร้อมท่อแต่งนะครับ สวยๆเลย ทรงดีเลยนะครับ เป็นยางกึ่งวิบากนะครับ พร้อมท่อนะครับ ท่อแต่งหนึ่งใบนะครับ ตัดท้ายมานะครับ เบาะสวยๆเลย ชุดสีขาวเดิมโรงงานนะครับ สวยมากนะครับ มีรอยขีดข่วนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม นิดหน่อยนะครับ โดยรวมสวยใสสะอาดนะครับ แฮนด์เป็นแฮนด์เดิมนะครับ ดูไมล์กันนะครับ คันนี้ไมล์อยู่หนึ่งหมื่นห้าพันโลนะครับ อันนี้เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ มาพร้อมคาบูแต่งนะครับ แล้วก็ไฟหน้าแต่งนะครับ โดยรวมทรงสวยมากเลยคันนี้ มีบังโคลนหน้าแต่งด้วยนะครับ แน่นๆนะครับผม มีตดด้วยนะครับ เท่ๆเลยคันนี้ เสียงเพราะๆนะครับ เดินเบาโหดๆนะครับ ตัวรถโดยรวมสะอาดมากนะครับ พร้อมขี่ใช้งานเลย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ